สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มารับคนเข้าแคนครับ แคนก็เวลสามจะเวลสี่แล้วก็ ถ้าใครอยากเข้านะ ถ้าใครอยากเข้าเนี่ย อืม จะให้ดู ไอ ดี แคนเลยนะครับ ถ้าใครอยากเข้านี่ครับ ไอ ดี แคน หนึ่งศูนย์หนึ่งหกสี่แปดเจ็ดหนึ่งสามศูนย์นะครับ วิธีการรับก็อนุมัติออโต้นะครับ เวลไม่เกี่ยว อันดับไม่เกี่ยว ก็คือแรงครับ ไม่เกี่ยวเลย มันถึงปลา ก็ใครอยากเข้าก็เข้าได้นะครับ ก็ทัวร์นาเมนต์ก็มาช่วยกันทำทุกวันศุกร์นะ ก็ตอนนั้นคนมันน้อยไม่ทำไม่ได้อ่ะ อืม เตะคนที่ไม่ออนเกินสองวันออกนะครับ อืม อืม คนนี้ทำอันนี้ได้ นี่แล้ว ถ้าใครอยากเข้าก็นี่นะครับ ไอ ดี แคน ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้นะครับ อ่า รับคนเข้าแคนครับ ถ้าใครอยากเข้าก็นี่ครับ ส่วนถ้าใครอยาก หนึ่งหนึ่งเอาที่ปรึกษาก็เวลาเห็นผมออนก็ทักมาบอกได้นะครับ สามหัวเป็นที่ปรึกษานะครับ ส่วนห้าหัวให้เป็นรักษาการแคนนะครับ ก็ไม่แล้วครับ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย